เปิดตัว Panasonic S5 Mark II กล้อง Mirrorless Full Frame ระบบโฟกัส Phase Detection PDAF ตัวแรกในซีรีส์ Lumix สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวข่าวสารที่จะมานั่งคุย ไม่ว่าจะเป็นข่าวการถ่ายภาพ ข่าวกล้องตัวใหม่ ข่าวลือกล้องต่างๆ และข่าวท่องเที่ยวที่จะมาไลฟ์หรือเล่าให้ทุกท่านได้ชมกัน วันนี้มาคุยเรื่องเปิดตัว Panasonic S5 Mark II กล้อง Mirrorless ระบบโฟกัส Phase Detection PDAF ตัวแรกในซีรีส์ Lumix เปิดตัว Panasonic S5 Mark II นะครับ Panasonic S5 Mark II และก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ S5 Mark II X ใหม่ด้วยระบบโฟกัส Phase Detection PDAF ถึง 779 จุด ถ้าจำกันได้นะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ เมื่อ EP ก่อนหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้นำเสนอได้บอกข่าวเรื่องเกี่ยวกับ Panasonic S5 Mark II เนี่ย แล้วก็บอกว่าน่าจะออกมาในประมาณข่าวลือนะครับ ว่าจะออกมาในประมาณเดือนกุมภาตอนนี้นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ทางค่ายของ Panasonic ก็ได้เปิดตัว S5 Mark II เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับ Panasonic ประกาศเปิดตัว Full Frame Mirrorless L Mount สายไฮบริดที่หลายคนรอคอยนะครับ ในงาน Consumer Electronics Show 2023 ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดในกลุ่ม Lumix S Series การมาครั้งนี้ของกล้อง S5 Mark II ยกระดับระบบโฟกัสด้วย Phase Detection หรือ PDAF มีถึงด้วยกัน 779 จุด จากที่รุ่นก่อนใช้เป็น Contrast Detection นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ๆมาเป็น PDAF เซนเซอร์ CMOS Full Frame 35 มิล ความละเอียด 24.2 ล้านพิกเซลตัวใหม่ รองรับวิดีโอระดับ 6K และตัว Lumix S5 Mark II X ที่เพิ่มฟีเจอร์วิดีโอเข้ามาด้วย มาพร้อมระบบกันสั่น 5 แกน 5 stop ถ้าใช้กับเลนส์ที่มีกันสั่นจะได้ถึง 6.5 stop ด้วยกัน และมี Active IS สำหรับงานวิดีโอให้ภาพนิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นเมื่อถ่ายภาพแบบ Handheld ความเร็วการถ่ายภาพต่อเนื่องคือ 30 เฟรม per sec นะครับ แบบ E Electronic อีกทั้งยังมี Dual Native ISO ด้วยดัน ISO ได้สูงสุด 51,200 หรือสามารถขยายได้เพิ่มที่ 204,800 ด้วยกัน จะมีพัดลมใส่มาด้วยบันทึกวิดีโอกันได้แบบยาวๆ ไม่ต้องกลัวร้อน และโดยจะมีช่องระบายอากาศอยู่ในช่องของหัวกะโหลกของ Viewfinder นะครับ แถมทาง Panasonic เขายังทดสอบกล้องตัวนี้ในอุณหภูมินะครับ ในอุณหภูมิเขาทดสอบในอุณหภูมิ 40 องศา ซึ่งสุค่ายส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยที่การทดสอบเนี่ยก็จะอยู่แค่ 22 ถึง 25 นะครับ ถือว่าโหดมากในการทดสอบของ Panasonic S5 Mark II ด้านสเปควิดีโอนะครับ สามารถบันทึกได้ 6K 4:2:0 10 บิต 3:2 นะครับ และ 5.9K 16:9 ที่ 30 เฟรม และ C 4K 4K 4:2:2 10 บิต แบบไม่จำกัดเวลานะฮะ ส่วน Full HD ทำได้สูงสุดถึง 120 เฟรม รองรับไฟล์ Vlog V-Gamma เก็บ Dynamic Range ได้ถึง 14 stop ด้วยกัน มาดูสเปคหลัก Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับ เซนเซอร์ Full Frame BIS CMOS 24 ล้านพิกเซลแบบ Full Frame นะครับ เป็นตัว Full Frame ของตัวแรกของทางค่าย Panasonic และก็มีระบบ AF แบบใหม่ก็คือ Phase Detection PDAF ถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดที่ 30 เฟรมได้เป็นแบบ E Shutter เฟรมแบบ Mechanic กันสั่นแบบ 5 แกน 5 stop ด้วยกัน แต่ถ้าเป็น Duo แบบ IS เนี่ย 2 เนี่ยหรือจะได้ถึงหรือแบบมีตัวกันสั่นอยู่ในตัวเลนนะครับ ก็สามารถได้ถึง 6.5 stop และมีโหมด Multi Shot High Resolution นะครับ 96 ล้านพิกเซล 6K ถ่ายตามมาตรส่วนนะครับได้ 3:2 นะฮะ และก็ได้ 30 เฟรม 4:2:0 10 บิต 6K แบบ DCI UHD 4K เนี่ยเต็มเซ็นเซอร์นะฮะ ได้ 30 เฟรม แล้วก็ DCI UHD 4K 60 เฟรม S35 แบบไม่จำกัดเวลานะครับ ISO นะครับ 50 ถึง 51,200 แต่สามารถขยายได้ถึง 204,800 ด้วยกันนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายขึ้นนะครับ เป็น Duo Negative ISO ช่องมองภาพแบบ OLED AVF 3.68 ล้านจุดด้วยกัน จอ LCD ปรับองศาได้รอบทิศทาง 1.84 ล้านพัดลมระบายความร้อน มี Duo SD Card UHS Mark II มี HDMI Full Size ช่องเสียบไมค์มีหูฟัง มี Wi-Fi มีบลูทูธ และน้ำหนักของตัว Panasonic S5 Mark II เนี่ยอยู่ที่ 740 กรัมนะครับ เลนส์เป็นแบบ L mount ทีนี้มาดูว่าสำหรับตัว S5 มันจะมีอีกตัวนะครับสำหรับตัว Lumix S5 Mark II X เนี่ยจะมีการรองรับฟีเจอร์วิดีโอเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ แล้วก็โดยที่สเปคส่วนใหญ่และบอดี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยสังเกตดูนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว Lumix S5 Mark II นะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันอยู่ที่ตัวอักษรนะครับ จะเป็นโทนสีดำแล้วก็จะเป็นมันด้านนะฮะ แล้วก็ส่วนและก็ตรงขอบก็จะไม่มีขอบแดงอะไรนี่นะครับ แล้วก็สามารถที่เราจะ ดูกันได้ว่าความแตกต่างของรุ่นแต่ละรุ่นนะอยู่ตรงไหนนะครับ แต่สำหรับผมว่านะครับดูง่ายๆก็ดูที่ตัวอักษร Lumix นะฮะเป็นนู้เป็นแบบดำอันนี้เป็นแบบ สีขาวอย่างนั้นนะฮะฟีเจอร์ของ Lumix S5 Mark II แบบ X เนี่ยจะมี RAW Video Output นะครับรองรับการบันทึกแบบ Internal ProRes 4:422 และ 422 HQ นะครับ All iCloud มี USB SSD Output มี Direct Wave และ Wireless Streaming นะครับ สามารถเอาไป Streaming ได้ มาดูเรื่องราคาการขายของ Panasonic S5 Mark II นะครับกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนมกราคมปี 2023 นะครับ หรือว่าปีนี้ซึ่งออกไปเมื่อวันที่ 4 นะฮะก็จะมีการจัดส่งทั่วโลกจะเริ่มกันในประมาณวันที่ 31 มกราคม 2023 นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราคา ราคาเนี่ยถ้าเป็น Panasonic Lumix S5 Mark II เนี่ยจะอยู่ที่ 1,999 เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณที่ 68,000 ส่วน S5 Mark II X เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 2,199 เหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 75,000 บาทนะครับ ตัว S5 Mark II เนี่ยจะ จำหน่ายภายในมกรานะครับ ส่วน Lumix S5 Mark II X เนี่ยก็จะประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ มาดูเรื่องรายละเอียดนิดหนึ่งของ Panasonic S5 Mark II นะครับ หรือ S5 Mark II X เนี่ยเป็นระบบ AF Plus Hybrid Auto Focus นะครับ หรือ PHAF นะครับ มีด้วยกัน 779 จุด ซึ่ง Panasonic เนี่ยพัฒนาระบบโฟกัสอัตโนมัตินะครับ เป็น Peace Hybrid Auto Focus โดยเพิ่มจุด AF เป็น 779 จุดนะครับ ฉะนั้นต้องพอเป็น 779 จุดเนี่ย มันก็ง่ายในการที่จะ AF หรือโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้ใน 779 จุดเนี่ยเพื่อติดตามวัตถุอย่างหลากหลายนะฮะ เมื่อล็อก AF บนวัตถุนะฮะ โดยโฟกัสอัตโนมัติจะติดตามวัตถุต่อไปแม้ในสภาพแสงที่ไม่เอื้ออำนวย และเมื่อมีวัตถุหลายชิ้นเคลื่อนไหวนะฮะภายในเฟรม เช่นว่าอาจจะมีตัว subject อยู่ 2 คนนะครับ ก็จะมีการเลือกว่าเอาจุดไหนและเอาจุด A สมมติว่าเลือก subject จุด A จุด B อะไรต่างๆ นอกจากนี้นะครับยังมี AF ต่อเนื่องระหว่างการซูมด้วยนะครับ มีการปรับ AF Micro และตัวเลือกเพื่อลดขนาดของพื้นที่ AF ด้วยกัน ต่อไปนะครับ Lumix S5 Mark II และ S5 Mark II X เนี่ยมีระบบป้องกันการภาพสั่นไหวอันทรงพลังนะครับสำหรับสภาวะและสถานการณ์การถ่ายภาพที่หลากหลายในตัว body นะครับมีตัว body ด้วยกันเนี่ยเป็นแบบ IS เนี่ย5แกนนะฮะอย่างที่พูดถึง แล้วก็มี OIS เนี่ยระบบภาพสั่นไหวแบบ Optical อีก 2 แกน จากเลนส์พวก Lumix S Series ต่างๆเนี่ยก็คือมันเป็น Duo IS นะฮะแบบ5แกน ซึ่งก็จะได้ทั้งหมด 6.5 stop นะครับ Duo IS 2 2 นะครับ แบบ 2 แกนเนี่ยใช้ง่ายทั้งภาพถ่ายและวิดีโอรวมทั้ง 4K มีการเพิ่ม Active IOS เพื่อการบันทึกวิดีโอที่เสถียรยิ่งขึ้นนะครับ Active IS เนี่ยปรับอัตราส่วนการแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอน แนวตั้ง และการหมุนให้เหมาะสมที่สุด โดยกำหนดสถานะของการสั่นของกล้องนะครับ ด้วยเหตุนี้ประสิทธิภาพของระบบป้องกันภาพสั่นไหว จึงสามารถชดเชยการสั่นไหวของกล้องได้มากขึ้นได้ถึง 200%นะครับ มีระบบอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ เมื่อเทียบกับระบบ ตัว S5 ตัวเดิม ระบบสร้างงานใหม่ช่วยให้ Lumix S5 Mark II และก็ S5 Mark II X เนี่ยมีประสิทธิภาพด้านวิดีโอนะครับ เทียบได้กับ Lumix S1H ด้วยกันนะฮะมีความสามารถในการบันทึก 4:2:0 10 บิต 6K ซึ่งจะเป็นอัตราส่วนแบบ 3:2 นะครับ ก็จะเป็นแบบเดิมๆของการถ่ายภาพในก่อนๆนะครับ ส่วน 5.9K เนี่ยมีอัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ 16:9 นะครับ ไม่จำกัดนะครับ 4:2:2 10 บิต และก็ 4K 4 C 4K กับ 4K เนี่ยด้วยกลไกการกระจายความร้อนแบบใหม่นะฮะ ไม่จำกัดเวลาในการบันทึก นอกจากนี้ยังมี HFD อัตรา frame rate สูงใน C 4K 4K 40 เฟรมนะครับ Full HD 120 เฟรม แล้วก็สามารถถ่าย Slow Motion และ Quick Motion ใน C 4K 4K ได้ 1:60 นะครับ ถึง 60 เฟรม ส่วน Full HD เนี่ยได้ 180 เฟรม Lumix S5 Mark II และ Lumix S5 Mark II X นะครับ มีการจับภาพ V-Log V-Gamma มากกว่าถึง 18 stop ช่วง Dynamic Range สูง และสีที่กว้างนะครับ สามารถเอามาทำอะไรได้ในโปรแกรมหลากหลายนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Real Time LUT เพื่อเปิดใช้งานการจัดระบบสีของวิดีโอนะครับ และก็ภาพถ่ายที่เข้ากันได้ในกล้อง โดยการใช้ LUT นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ตัว LUT ได้เข้าไปนะฮะที่บันทึกไว้ในการ์ดหน่วยความจำของ SD ของท่านนะครับ ก็ของใครที่ใส่เข้าไปในการ์ดความจำเนี่ยก็ใส่ LUT เข้าไปนะครับ ผู้ใช้สามารถไล่ระดับสีได้ทันทีนะครับ โดยที่เวลาที่เราถ่าย เราก็สามารถที่ไล่ระดับสีได้ทันที และแบ่งปันภาพออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้สำหรับการสตรีมสดด้วยนะครับ มาดูเรื่องประสิทธิภาพภาพถ่ายวิดีโอและคุณภาพระดับมืออาชีพเนี่ยมีความไวแสง ISO นะครับแบบ Negative แบบคู่ช่วยลดการเกิดสัญญาณรบกวน โดยการเลือกวงจรที่เหมาะสมนะครับ เพื่อใช้ความไวแสงก่อนที่จะได้รับการประมวลผล เป็นผลให้สามารถบันทึกความไวสูงสุดได้ถึง ISO 51,200 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายได้ถึง 204,800 ด้วยกันนะฮะ ถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงแบบ 9 เฟรมเนี่ยแบบ AFS แบบ 7 เฟรมเนี่ยเป็นแบบ AFC นะครับ ด้วยชัตเตอร์กลไกนะครับ Mechanic และก็สามารถถ่ายได้สูงสุดเนี่ย 30 เฟรมแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแบบ AFS และก็ AFC นะครับ ในรูปแบบของ JPEG หรือไฟล์เมื่อเทียบกับ Lumix S5 นะฮะ มาพูดถึงฟังก์ชันวิดีโอและตัวเลือกการบันทึกที่หลากหลายนะครับ Panasonic S5 Mark II และ Panasonic S5 Mark II X เนี่ยยังมีตัวเลือกการถ่ายภาพไม่เหมือนใครนะครับ เช่นการถ่าย 4K 60 เฟรม และการบันทึกวิดีโอนะครับ 4K HDR จึงมีฟังก์ชันช่วยเหลือวิดีโอด้วยนะครับ เช่นเขาจะมี Warm Tone Monitor นะครับ Monitor แล้วก็ Vector Scope แล้วก็ Zebra Pattern นะฮะ คุณลักษณะบางอย่างที่มีอยู่ใน Lumix S1H นะครับ แล้วก็ Lumix GH6 นะฮะ เช่นความถี่ระบบนะครับ การสแกน Synchronize โหมดแบบพัดลมและแผงควบคุมที่ออกใหม่ ซึ่งช่วยให้เลือกเมนูได้อย่างรวดเร็วครับ และก็เรื่องการบันทึกเสียงเนี่ยสามารถบันทึกเสียง 48 เฮิรตซ์ 20 บิตได้โดยใช้ไมโครโฟนในตัวและไมโครโฟนภายนอกเพื่อการบันทึกที่สมจริงนะครับ การใช้ไมโครโฟนภายนอกและไมโครโฟน XLR ช่วยให้สามารถบันทึกเสียงความละเอียดสูงได้ 96 กิโลเฮิรตซ์แบบ 20 บิตได้นะครับ Lumix S5 Mark II X เนี่ยสามารถส่งสัญญาณวิดีโอนะครับแบบ RAW และ All Intra การบันทึก ProRes บน SSD เนี่ยและนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันแบบ stream นะครับ มี IP แบบใช้สายหรือไร้สาย และการปล่อยสัญญาณผ่าน USB ด้วยกัน จะเป็นแบบไร้สายหรือมีสายก็ได้ การใช้งานและฟังก์ชันที่ดีเพื่อลดขั้นตอนการทำงานสำหรับการทำงานคนเดียวนะครับ ด้าน Auto White Balance เนี่ยสิ่ง White Balance เป็นสิ่งจำเป็นนะครับในเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยด้าน Auto White Balance Lock เนี่ยรักษา White Balance ที่ตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับขณะที่ใช้สามารถใช้การซ้อนทับแบบโปร่งแสงนะครับสามารถใส่ซ้อนทับแบบโปร่งแสงในโหมดวิดีโอแบบที่เราตั้งค่าหรือแบบสร้างสรรค์ได้ทำให้ง่ายต่อการแก้ไขเฟรมนะครับผ่านลำดับของ footage เวลาเรามี footage อะไรเราก็สามารถใส่แบบ Auto White Balance เนี่ยนะฮะเข้าไปนะครับระดับความสว่างอยู่ที่ 2,100 Light นะครับใน Photo Style เนี่ยสำหรับวิดีโอมีช่วงการตั้งค่าที่ขยายจาก 64 ถึง 940 นะฮะเป็น 0 ต่อ 1 1023 นะครับซึ่งให้ค่าความต้านทานการไล่ระดับสีที่เพียงพอนะครับนอกจาก Full HD แล้วตอนนี้ยังสามารถส่งออกภาพ 4K ด้วยฟังก์ชัน Light Crop ได้ด้วยนะฮะนี่คือการเพิ่มของฟังก์ชันการเพิ่มของประสิทธิภาพของ Panasonic S5 Mark II เพื่อรองรับการโฟกัสที่มีความแม่นยำ สูงนะฮะของ Lumix S5 Mark II และ S5 Mark II X เนี่ยจึงมีตัวเลือกสำหรับการโฟกัสแบบ manual ให้มานะฮะขณะที่โฟกัสถูกเลื่อนด้วยจำนวนที่แปรผันตามความเร็วการหมุนของวงแหวนโฟกัสนะครับการตั้งค่าที่ไม่เป็นเส้นตรงจะถูกเลื่อนด้วยจำนวนที่กำหนดตามควอนตัมการหมุนของวงแหวนโฟกัสสำหรับการตั้งค่าเชิงเส้นนะฮะความไวแสงสามารถได้ตั้งได้ถึง 90 ถึง 180 องศาด้วยกันเพื่อเปิดใช้งานการใช้โฟกัสที่ต้องการนะครับใช้ OLED 3,600,000 วัตจุดนะครับแล้วก็ LVX Live View Finder เนี่ยซึ่งมีอัตราการขยายถึง1ต่อ52คูณ 0.76 นะฮะเทียบเท่ากับกล้อง 35 มิลนะครับจอภาพสัมผัสขนาด 3 นิ้วในอัตราส่วนแบบ3ต่อ2นะครับซึ่งเป็นอัตราส่วนที่เรานิยมกันที่มีความละเอียดถึง 1 ล้านวัตจุดด้วยกันไม่ก่อให้เกิดการรบกวนแม้ในขณะเชื่อมต่อด้วย HDMI และสาย USB นะครับโดยการปรับมุมเอียงของจอภาพมีการปรับมุมออกแบบภายนอกรวมถึงจอยสติ๊กนะครับ 8 ทิศทางแบบใหม่ที่ใช้งานง่ายและแป้นหมุนไดพร้อมตำแหน่งการตั้งค่าที่เพิ่มขึ้นสำหรับโหมดความละเอียดสูง 96 เมกะพิกเซลมาพูดถึงเรื่องคุณภาพการเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้สำหรับใช้งานระดับมืออาชีพนะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยหรือเวลาเราถ่ายงานวิดีโอเนี่ยการบันทึกเนี่ยถ้าเราบันทึกด้วย frame rate ที่สูงนะครับ 4K 6K อะไรเนี่ยจะมีความร้อนต่อเนื่องฉะนั้นตัว S5 Mark II และก็ S5 Mark II X เนี่ย จะใช้กลไกการรับกระจายความร้อนแบบใหม่นะครับมีรวมพัดลมขนาดเล็กและเต็มตัวระบายความร้อนประสิทธิภาพสูงเข้าด้วยกันด้วยเหตุนี้นะครับ จึงมีเวลาบันทึกวิดีโอได้แบบไม่จำกัดนะครับ นี่คือข้อดีของ Panasonic S5 Mark II นะครับ และสามารถสตรีมสดใน 4K 60 เฟรม ในขณะนี้กล้องยังมีขนาดเล็กกระทัดรัด ในกรณีที่กล้องหยุดทำงานเนี่ยขณะบันทึกวิดีโอเนี่ยพัดลมขนาดเล็กนะครับ จะทำงานแยกกันเพื่อทำให้เครื่องเย็นลงเพื่อคลายความร้อน เพื่อให้ทนทานต่อการงานภาคสนามอย่างหนักนะครับ Lumix S5 Mark II และ Lumix S5 Mark II F เนี่ยประกอบด้วยโครงด้านหน้าหลังหล่อขึ้นด้วยแมกนีเซียมอลลอยทั้งชิ้นเลย และกันน้ำกันฝุ่นกันการกระเซ็นของหยดน้ำขั้วต่อเนี่ยเป็น HDMI Type A นะครับ นอกนั้นยังมีตัวแบบยึดด้วย มีตัวยึดสายสำหรับ HDMI หรือ USB ด้วย แล้วก็รองรับ USB 3.2 Gen 2 สำหรับเขียนและอ่านความเร็วสูงนะครับ มีช่องเสียบการ์ดอยู่ 2 ช่องนะครับ เป็น UHS 2 นะครับ ผู้ใช้สามารถเลือกวิธีการบันทึกแบบรีเลย์หรือการบันทึกสำรอง และการบันทึกแบบจัดสรรได้นะครับ แล้วก็มีแจ็คสเตอริโอนะครับ ตามมาตรฐาน 3.5 มิล และแจ็คหูฟังมาให้ด้วย มี Wi-Fi ทั้ง 2.4 และ 5 นะครับจิกให้การเชื่อมต่อที่ปลอดภัย และเสถียรบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์อื่นๆนะฮะ เข้ากันได้กับบลูทูธ 5.0 สามารถส่งงานแบบไร้สายยังกล้อง Lumix นะครับ ตัวอื่นๆได้หลาย ๆ ตัวด้วยกัน มีแอปพลิเคชัน Lumix Sync สำหรับอุปกรณ์ iOS หรือผู้ Android เนี่ยช่วยให้สามารถควบคุมกล้องได้ระยะไกลโดยใช้สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตผ่านการเชื่อมต่อไร้สายที่ง่ายดายนะฮะ นอกเหนือจากการควบคุมแบบไร้สายผ่านรีโมทชัตเตอร์ DMW RS RS2 แยกจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ Lumix Center เปิดใช้งานการถ่ายภาพแบบเชื่อมต่อผ่าน USB ผู้ใช้สามารถควบคุมกล้องโดยเชื่อมต่อกับตัว PC ด้วยนะครับได้แล้วก็หรือเชื่อมต่อกับ USB นะครับตามมาตรฐานทั่วไปก็สามารถเข้าต่อดูภาพกับหน้าจอใหญ่นะครับ เวลาเราถ่ายภาพเราก็สามารถต่อถ่ายภาพได้นะครับ เหมาะที่จะเอาไปในงานสเตอริโอนะครับ เวลาที่เราดูจอเล็กๆนะฮะมันก็ดูยากว่ามันเข้าจุดมันชัดหรือไม่ชัดอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถจอใหญ่ได้ แบตเตอรี่ความจุสูงเนี่ย 2,200 มิลลิแอมป์นะฮะ สามารถชาร์จผ่าน AC หรือ USB ตามความสะดวกได้เลย มาพูดถึงเลนส์ Full Frame S Pro หรือ S ที่ดีที่สุดนะครับ Panasonic Lumix S Series เนี่ยมีเลนส์ทั้งหมดด้วยกัน 14 รุ่นนะครับ รวมถึงตัว Lumix S 14 8 f4 5.6 macro ฮะยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ระบบ L mount เนี่ยยังมีเลนส์ full frame ให้เลือกหลากหลาย แกนการแก้ไขเงาสี ช่วยปรับปรุงคุณภาพของภาพเมื่อใช้เลนส์ของผู้ผลิตรายอื่น รวมถึงเลนส์เก่า โดยมีหรือไม่มีตัวแปลงเมาส์ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ Lumix S5 Mark III และ Lumix S5 Mark III X เนี่ยยังจดจำชื่อและทางยาวโฟกัสของเลนส์นะครับ เช่นเลนส์ Anamorphic หรือเลนส์เก่าๆต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีการตั้งค่าที่เหมาะสมของระบบป้องกันภาพการสั่นไหวในกล้องโดยอัตโนมัติเมื่อใช้เลนส์เหล่านั้น ตัวสุดท้ายเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของ Lumix S5 Mark III แล้วก็ S5 Mark III X เนี่ยฟังก์ชันด้านล่างนี้จะใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตนะครับ สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหวังดีที่จะมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ไปดูว่าก็อย่างเงี้ยนะฮะพอเวลาที่กล้องออกมาใหม่เนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน ก็ทางค่ายก็อาจจะมีการอัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดพัฒนาดีที่สุดปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้เฟิร์มแวร์ที่ดี ทีนี้มาดูเรื่องความแตกต่างระหว่าง ถ้าใครดูไม่ออกระหว่าง Panasonic S5 Mark II และ Panasonic S5 Mark II X เนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ความแตกต่างก็คือจะเป็น 6K สูงสุดได้ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ Apple Pro ที่เป็นความละเอียดแบบ ถ่ายแบบ Apple Pro นะครับ แล้วก็มีแบบผิวด้านอย่างที่ผมบอกนะครับ มีผิวด้าน และตัว Lumix เนี่ย ตัว Lumix เห็นไหมครับ จะเป็นแบบโทนดำด้วยนะครับ สรุปสำหรับ Panasonic S5 Mark II เนี่ยมันมีแตกต่างยังไง มันออกมาแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ คือมันจะมีเรื่องแตกต่างเนี่ยระบบกันสั่นนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบกันสั่นเป็น PDAF นะครับ Phase Detection แล้วก็มีจุดด้วยกัน 779 จุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับระบบสีหรือ Log นะครับ มี Real Time LUT ด้วยกันนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เรายืดหยุ่นในการที่จะแต่งสีหรือทำในโหมดในงานวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพได้ 30 เฟรม ซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะไปตอนนี้นะครับใน YouTube ในพวกยูทูบเบอร์ต่างๆ หรือไม่ก็ถ้าเป็นของในไทยเนี่ยก็ผมเห็นอยู่ใน Zoom Camera นะครับ ก็ออกมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มี Pre-order อยู่นะครับ ซึ่งราคาในไทยเนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกนะครับว่าอยู่ในราคาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นราคาที่อยู่ในเมืองนอกก็อย่างที่พูดถึงนะครับ ก็ ในราคาไทยเนี่ยอย่างราคาในเมืองนอกเนี่ยก็อยู่ 1,999 นะครับ แล้วก็สามารถตัว S5X เนี่ยก็อยู่ที่ 2,199 เนี่ยก็ประมาณ 68,000 บาท แล้วก็ 75,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าราคาไทยจะออกมาเท่าไหร่ก็จริงผมว่าก็น่าจะบวกลบบวกไปไม่เกิน 2-3 พันนะผมว่าน่าจะตีขายอยู่ที่ประมาณหรือก็ประมาณ ขึ้นหลักด้วย 70,000 นะ 70,000 ผมว่าตี 71,000 หรือไม่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ตัว X นะฮะก็มีประมาณสัก 80,000 หรือ 79,000 นะครับประมาณนี้หรือถ้าจะสวยๆผมว่าเลขสวยก็ประมาณ 69,000 69,900 นะฮะแล้วส่วนตัว X เนี่ยก็ประมาณ 79,900 อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คาดเดาว่าจะไปนะครับส่วนใครสนใจจะไป pre-order นะครับก็ไปติดต่อได้ใน Zoom Camera ส่วนรายละเอียดส่วนการรีวิวต่างๆนะของตัวผมเองผมไม่มีตัวที่จะรีวิวนะครับก็สามารถไปในช่องที่เขารับเขารีวิวนะครับเดี๋ยวมีหลายๆช่องเขาก็จะออกมาหรือตัว Zoom Camera เองเนี่ยครับเขาก็ออกมารีวิวแล้วนะครับก็สามารถไป pre-order หรือสามารถที่จะ ไปติดตามดูนะครับหรือในวล็อกในของ Panasonic ใน YouTube เบอร์ของทั่วไปนะครับผมโอเคครับหมดเวลาแล้วครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง พบกับเรื่องเล่าตอนหน้าและฝากกดติดตามช่องช้าง อิมเมท Channel ด้วยนะครับฝากติดตามกับช่องเราด้วยขอบคุณครับ